สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆ ไปเดินหาร้านซ่อมปืน Airsoft หรือที่อาจจะรู้จักกันในชื่อ BBGUN ที่ตึกเมก้าพลาซ่านะครับ และระหว่างที่ผมเดินหาร้านซ่อมในตึกเมก้าพลาซ่าเนี่ย บอกเลยครับว่าตึกนี้เนี่ยมีอะไรล่อตาล่อใจเยอะมาก ใครที่อยากรู้ว่ามีอะไรไปรับชมต่อในคลิปจากนี้ได้เลยครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง ginochayanin เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไป ดูร้านปืน Airsoft กัน หรือว่าง่ายๆคือ BBGUN นั่นแหละ ปืนที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นปืนรุ่นเก่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมของแบรนด์ Double Bell แล้วก็มันค่อนข้างเก่าแล้วข้างในก็มียางที่มันเสื่อม ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกันที่แหล่งเลยก็คือเมกาพลาซ่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ดีโอสยามครับผม ผมก็ผ่านร้านนี้ไม่รู้ว่า เป็นร้านปืนจริงหรือเปล่า <laughs> เลยไม่กล้าเข้า เดี๋ยวเราไปที่เมกาพลาซ่าดีกว่า แต่ดูแล้วน่าจะเป็นปืนจริงอะเพราะว่า เป้าอะไรแบบนี้ก็ ปืนจริงหมดเลย ไปเมกาดีกว่าแถวนี้มันถนนปืนในร้านนี้ก็ปืนแบบปืนจริงหมดเลยครับแถวดีโอเนาะเพิ่งข้ามมาขวามือก็ซอยพาหุรัตน์ เดี๋ยวตรงไปก็ เดินซ้ายเมกาพลาซ่าแล้วแล้วก็ตรงข้ามเอาเววันซื้อการ์ดไม่รู้การ์ดยังอยู่ไหมนะสมัยนี้ จริงๆที่นี่มันไม่ได้มีแค่แหล่งแบบว่า แหล่งเกมนะครับ มันมีพวกสติ๊กเกอร์ มีพวกโมเดล เยอะแยะมาก แหล่งที่นี่มันแบบมีรวมทุกอย่างที่แบบว่า สายเล่นเกมถูกกว่าจะหาได้ Nintendo Switch อย่างเงี้ยผมก็มีแต่แบบว่าใครอยาก custom ใครอยากซื้อจอยถูกๆหรือว่าหาร้านที่มันมีประกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ที่นี่แหละเหมาะ พวกอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์อะไรมีหมดเลย ปืนแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไว้เป็นคอนเทนต์อนาคตแล้วกัน ยางฮอปอะไรเงี้ย
ยางฮอปทำได้ครับลูกสูบทำได้ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ของตรงรุ่นเขาจะเยอะกว่า
อืม
อ่าแล้วเวลาแต่งมันคุ้มกว่ามันเห็นผลเออนะครับหลักๆมัน
ตัวนี้ก็คือ ราคาต่างกันเลยปะ
ต่างกันพี่ตัวนี้สามพันห้า
ต่างกันเยอะปะพี่ สามพันห้านี่สองพันนิดๆสองพันกว่า
อ่านี่สองพันนิดๆใช่พี่ ก็คือตามตัวนี้มันเป็นพวกตัว standard ตัวเริ่มต้นนะเริ่มเล่นเริ่มอะไรก็เล่นปืนฉีกไปได้ไม่มีปัญหาครับอ่าแต่ถ้าอยากอัปเดตขึ้นมาหน่อยก็สักอ่าเป็นพวกไต้หวันหรือว่าญี่ปุ่นก่อนก็ได้นะครับญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเน้นเล่นในสนามนะครับเพราะปืนจะแม่นมากนะครับอ่าเป็นพวกปืน high quality นะครับ อ่าความแม่นยำค่อนข้างสูงแล้วก็ก็มีข้อเสียหลักๆใหญ่ๆก็คือตรงช่วง frame ช่วงสไลด์ก็จะเป็นพลาสติก นะครับแต่กลับกันเนี่ยในชุดของตัว งานไต้หวันเนี่ยมันจะเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ
เออเหล็กทั้งตัวหนักเลย
อ่าก็จะได้น้ำหนักดีนะครับแล้วก็สองเลยก็คือเรื่องแก๊สนะครับเขาจะไม่ค่อยเลือกแก๊สที่เล่นแก๊สแรงได้เลย อ่ากลับกันงานญี่ปุ่นจะเล่นแก๊สแรงไม่ได้
ครับผมตอนนี้ก็มาเจอร้านซ่อมแหละ ชื่อครับผมไฮการสมิธแล้วก็เป็นร้านเดียวกันผมอ่ะ ปัจจุบันผมมี magazine ตัวเดียวของ Double Bell ก็มีตัวเดียวผมอะว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งไปเพิ่มเพราะว่าหนึ่งแล้วเวลาผมเข้าสนามอย่างเงี้ย หนึ่งรุ่นเนี้ยมันมีปัญหาคือตัวเก็บแก๊สอะครับมันไม่ได้ใหญ่มาก และลูกกระสุนผมอะก็ใส่ได้จำกัดอยู่แล้วแม็กละยี่สิบ กว่านัดถ้ามันจะยิงได้ใช่ไหม ก็คือแล้วเวลาผมจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยถ้าผมเข้าสนามไปผมมีแม็กเดียวผมก็ต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแก๊สไปด้วยคือผมเติมไปสองแม็กแล้วผมก็เปลี่ยนแค่แม็กแล้วก็ยิงต่อได้เลยเพราะว่าหนึ่งเกมมันก็เล่นระยะเวลานานอยู่แล้วก็ผมไม่เปลี่ยนเป็นตัวยางที่มันตัว safe spring ข้างหลังที่ผมกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนตัวยาง hop ด้วยครับก็รวมๆแล้วตัวนี้ประมาณหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยกว่าๆประมาณที่ว่าเจ็ดร้อยตัว magazine ใหม่นะครับแล้วก็จะมีตัวยาง hop อีกประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็นั่นแหละทำให้ปืนเรานิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ เพิ่มความจุกระสุนด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็คือปืนรุ่นนี้มันเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะรุ่นสงครามโลกคือมันเป็นปืนแบบว่าที่มันไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะเพราะว่าอย่างเช่น มันเน้นเดิมๆอะครับเน้นเพราะว่าตัวปืนมันสวยอยู่แล้วเออตัวนี้ก็แบบเป็น basic ดียิงแบบ สวยๆ ก็ก็โอเคด้วยตัวนี้ แต่เขาบอกว่าแนะนำว่าถ้าซื้อไปซื้อของไต้หวันดีกว่าอันนี้ของลุงผมผมได้มาฟรีเพราะว่าหนึ่งแล้วก็เริ่มเล่นเนาะที่ร้านเมื่อกี้นี้บอกก็จะมีเป็นพวกปืนที่มันแต่งได้เป็นพวกปืนไฮคาปาจะมีแบรนด์สองแบรนด์ของพวกไต้หวันกับญี่ปุ่นแหละญี่ปุ่นมันก็จะเป็นไอ้ไต้หวันเป็น E N C เออ N C มั้งแล้วก็ จี ซี หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจถ้าผมผิดอะไรบอกได้นะครับแล้วก็จะเป็น โตเกียวมารุอิของญี่ปุ่น ตัวนี้ก็คือ ข้างในมันจะ ดีโตเกียวมารุอิข้างในมันจะดีข้างนอกมันจะเป็นพลาสติกเพราะว่าญี่ปุ่นนะเนาะมันมีกฎเรื่องปืนอะไรอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไต้หวันสไลด์มันจะเป็นเหล็กอยู่แล้วข้างนอกแต่ข้างในก็สามารถไปแต่งได้คือโดยรวมแล้วถ้าซื้อญี่ปุ่นอะข้างในโอเคจบไม่ต้องแต่งแต่งแค่ข้างนอกแต่ถ้าซื้อไต้หวันอะข้างนอกก็ไม่ต้องแต่งเยอะแต่ข้างในก็แค่ไปปรับแต่งเพิ่มเหมือนของผมอย่างเงี้ยจีน ของผมจีน ไม่ <laughs> ใช่ไต้หวันผมจีนของผมรุ่นนี้มัน อะไหล่ค่อนข้างหายากอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นแบรนด์จีนอ่ะมันน่าจะซ่อมบ่อยอยู่แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็คิดว่าน่าจะ เปลี่ยนเพิ่มซื้อปืนอื่นเพิ่มอยู่แล้วอย่างเช่นก็คือเล็งไว้เลยคือไฮคาปากับกล็อก แล้วก็รอเป็นงานปืนนะผมที่จะจัดเนาะก็น่าจะซื้อเป็นปืนยาวพวก เอ็ม โฟร์ ไปเลยเพราะว่าเป็นปืนมาตรฐานที่แบบแต่งได้เยอะแล้วก็ยิงระยะไกลได้แม่นยำ ดีครับผมก็ รอดูต่อไปประมาณนี้ครับถ้าอยากจะมาหาร้านปืนหรือว่ามาซ่อมอะไรก็ที่มาที่เมก้าพลาซ่าได้เลยมีครบทุกอย่างนะครับมีร้านปืนเมื่อกี้นี้ก็ แนะนำดีมากแนะนำร้านเมื่อกี้นี้เหมือนกันแล้วก็ถ้าซ่อมปืนพี่ก็จะมาแนะนำกันคือที่นี่มัน เมก้าพลาซ่าถ้าใครเคยมามันจะรู้อยู่แล้วว่าเป็น community เนาะว่าเออร้านซ่อมตรงนี้ซ่อมไม่ได้มีอีกร้านหนึ่งซ่อมได้ครับอยู่ชั้นห้าอยู่คนละชั้นด้วยแต่รู้จักกันเฮ้ยเจ๋งนะที่นี่มันดูแบบอบอุ่นดี ครับผมเออเรามาดูกันได้ เพิ่งซื้อมาผมเดี๋ยวเราให้ดูว่ามันรั่วไม่รั่วคือหนึ่ง
สวัสดีครับช่าง
ฟังเสียงว่ารั่วไหมถ้ามันไม่รั่วก็โอเคแล้วก็ตรงนี้ยาง คือจริงๆอ่ะเวลาเราเล่นแล้วอ่ะเราไม่ควรปล่อยแก๊สออกมาแบบนี้นะไม่ควรทำเพราะว่าหนึ่งละมันทำให้ยางมันจะเย็นเพราะว่ามันเป็นไนโตรเจนนะเนาะยางมันจะเย็นยางตัวเนี้ยมันจะเย็น แล้วก็ มันจะกรอบได้พังได้ก็ไม่แนะนำแต่จะทำให้ดูทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง จะเป็นอย่างนี้ ผมผมปล่อยแบบ มันจะกระเด็นหน่อยนะถ้าให้เห็นจะชัดนะแต่ถ้าไม่กระเด็นเอานิ้วปิดไว้ เป็นอย่างนี้ อืม เป็นอย่างนี้เลยเย็นมาก ที่ร้านแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้เล่นเกินประมาณสองสามวันอย่างเงี้ยปล่อยแก๊สออกได้แล้วเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีตึงตึงกับตัวถังแก๊สได้เออตัวปืนพวกนี้นะอย่าพกที่เอวอย่าพกให้เห็นว่าเราพกติดตัวถือภายนอกหรือว่านำออกมาขูดจากรถเลยเมื่อกี้พี่อธิบายให้ร้านอีกร้านหนึ่งบอกว่า คือปืนพวกนี้ถ้าเราเก็บเก็บแยก magazine ไม่ใส่กระสุนแล้วก็หรือว่าทำให้มันไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือว่าหยิบใช้งานได้ลำบากอ่ะคือ safe สุดเลยนะใส่กล่องแยก magazine ไม่ใส่กระสุนแล้วก็ใส่ถุง สอด safe อีกทีหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยประมาณนี้ต่อตัวเราด้วยก็คือกฎหมายถ้าเราโดนอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นอาญามันจะเป็นกฎหมายเดียวกับพวกประทัดพวกอะไรพวกนี้แต่คือไม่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 อย่าไปโดนดีกว่าอ่าคือแน่ๆอย่าไปพกครับพกไปข้างนอกได้ไหมไปได้แต่คือต้องใส่กล่องใส่อะไรให้เรียบร้อยเนาะ นี่หัว taser หมุนได้เลย เป็นไฟยิงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ซื้อก็ต้องซื้อกระสุนเรืองแสงแบบนี้ แต่ผมไม่มี เนี่ยเวลาผมเก็บผมก็เก็บแบบนี้ แยกแพ็คเลยใช่ไหม แล้วมันจะมีตัวนี้หัวจุกผมก็ปิดไป ไม่ให้ฝุ่นเข้าตัว ไอ้นี่ ตัว รูปืนเรา แล้วก็พวกที่เหลือก็จะเป็นนี่ ไม้ก้านอะไรผมเนี่ย เก็บไปให้เรียบร้อย เทเซอร์ taser อะไรผมรวมไว้นี่หมด เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเลย แพ็คเก็บ
ใช่
เอากระเป๋าจบตามนั้นเลยง่ายๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่เราเคยมาเยี่ยมชมกันที่เราเคยคิดถึงที่เราเคยผ่านมา โซนการ์ดเกมครับ ไปไปเดินดูกันนี่ ไม่มีกล่องนี้เลยนะซื้อไปเก็บ figure ที่บ้านนะผมมีตัวเล็กๆแบบนี้เลย ไอ้ figure แบบชิบิของพวก Zero Two อะไรเงี้ยที่ผมชอบเก็บ เออน่าสนใจนะไว้อนาคตเรา คลิป renovate บ้าน อยู่ไหนอะ มีรถบังคับมี figure เต็มไปหมดเลยเดินเรื่อยๆแล้วกันไม่ค่อยได้มาแล้วนานๆที พวกนี้แม่งตัวหมื่นเป็นแสนนะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยชอบชอบอาควาแมนแล้วก็ แบทแมน นี่ครับผมเรื่องนี้แต่เกม อเวนเจอร์ลงมาข้างล่าง Star Wars อันนี้เป็น Star Wars ผม นี่รุ่นคุณพ่อผม Terminator หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นี่ครับผมเจอแล้วแต่ปิดแล้ว นี้การ์ดเอ่อโปเกมอน แล้วก็ ที่เขาเล่นในปัจจุบันนะเป็นโปเกมอนและยูยูกิอยู่ข้างล่าง แต่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นและยูกิหาคนเล่นด้วยยากแต่ตัวบัดดี้ไฟก็เหมือนกันแวนการ์ดก็เป็นภาคใหม่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง อันนี้พวกบัตเทิลวาผมเป็นเป็นแบบการ์ดเกม ประมาณ deck อะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนชอบมากพวก ฟองการ์ดเนี่ยถ้ามันเป็นของแท้มันจะแพงหน่อยห้าร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบเนี่ยเห็นปะ พวกนี้บางทีมันมีบางอันที่มันเป็นลิขสิทธิ์แท้ ถ้าถ้าต้องเล่นในงานอะไรอย่างเงี้ย ต้องเอาพวกเอ่อซองของพวกลิขสิทธิ์แท้ไปเล่นนะถ้าเป็นแบบไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้เข้างานไม่ได้ด้วยบางทีผมนี่ก็ชั้นอะไรชั้นห้า ก็เนี่ยมีมุมอยู่มุมหนึ่งเป็นมุมการ์ดเลยมีแวนการ์ดมี เพย์แมทมีอะไรครบฟิกโก้ฟิกเกอร์ ถ้าไม่มีตังค์ก็มายืนชมไม่ชื่นใจก็ได้ครับ แต่ว่าเสพเสพบรรยากาศอะไรเออเน้นเสพบรรยากาศโอเคโอเค นี่รถถังหรือบ้างครับ แล้วผมว่าถ้าเล่นบีกันอ่ะ ถึงวันวันหนึ่งอ่ะอยากเลยอยากซื้อรถถังเนี้ยไปยิงเพราะบางรุ่นมันยิงบีบีกันได้นะ เจ๋งมากแบบขับเข้าไปเป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเป็น อาร์ ซี วิ่งเข้าไปแล้วก็ ยิงติดลูกโป่งไว้ถ้าเขายิงลูกโป่งแตกเราก็จะหยุด ติดกล้องไว้อะไรเงี้ยเออเจ๋งนะครับ สวย ครับผมก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวช่วงนี้เราต่อไปก็อาจจะถ่ายคลิปเป็นแบบว่าเที่ยวกรุงเทพ เดินเที่ยวบรรทัดทองหรืออะไรอย่างนี้ในอนาคตเป็นขับสกูตเตอร์เที่ยวแล้วก็จะเป็นบีบีกันซะส่วนใหญ่และหลังจากนี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย
터질 듯 뛴 심장 소리에 너와 눈이 마주쳐도 차분히 미소 지으며 깜빡하고 입 맞추.